จากประสบการณ์ที่ผ่านมา ขาดไหมครับเชฟติว
ขาดครับ
<laughs> เพิ่มเสาเอาอยู่ไหมเดี๋ยวต้องถามก่อนถามผู้ชำนาญการก่อน เอาอยู่ไหมครับ
มาช่วยจับครับ
<laughs>
อยู่
อยู่ในน้ำเหรอตี
นู่นน่าจะต้องว่าย
นู่นอยู่ฝั่งนู้น
วันนี้เรามาอยู่กันที่เขื่อนลำนางรองที่โนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ มาแคมป์กับ กลุ่มบอลฟรีเบอร์เรอร์สระแก้วนะครับเป็นกลุ่มมอไซค์ chopper พี่จืดไม่ได้เอาแอร์มาด้วยเหรอพี่จืด มีแอร์ด้วยเหรอ
ยางพาราไง
<laughs>
ไม่ใช่พี่
มีเสาอีกไหม
โอ้ยพอละมั้งกลาง tarp แค่นี้ใช้เสาแปดเสานี่มันก็เกินไป
นิวมีเสาอีกไหม
โอ้ป่านนี้โอ้ ลงเดียงตายไปแล้ว
<laughs> อ่ะพี่มง
ก็อย่างว่า
วันนี้
เอ้ยเขาทำไมไม่โทรตามเราเลยวะ
meeting ครอบครัวบอลฟรีนะครับ
มึงก็ต้องมา
พี่ต้อยทักทาย เอฟ ซี นะครับ
ปึ๊บพอครั้งที่สองเปิดมาเลยกรมป่าไม้
<laughs> ต้องเดินทางอีกประมาณ ร้อยโล
เออร้อยโลไป
เอ้า ลงรถก่อนค่อยหวัดดีก็ได้ลูก
ลงรถมาก่อน
พ่อแม่สอนอะไรแปลกๆก็เนี่ย
พี่พงกินอะไรอ่ะ
เออ
อ๋อเขายังสั่งวันนี้นะ
กะว่าไปทำกับข้าวกันมาแล้ว
ทำข้าวทำ
ทำกับข้าวมาเรียบร้อยแล้วจ้ะ
ฮะ
ทำข้าวอยู่
ก็เลยนาน
อ๋อ
เข้าหออยู่นี่เลยใช่ไหม
โอ้ไม่ดอกน้ำขนาดนี้
เออแต่หนาวจริง
เดี๋ยวก็กินได้นะพี่
แป๊บเดียวก็ขึ้นแล้วน่ะ
มันมีเดียมเปล่า
ย่างไหม
เจ้าเจ้า
ได้บ่อยจริง
พวกเด็กฝึกหัด
เออ เออ
ยังอีกนานยังอีกนาน ไม่ใช่วันสองวันจะเป็นแบบนี้ได้ฮะ
เออ
ทั้งชีวิตทั้งชีวิต
นี่ แหมดูดูเพิ่มมากไงดูเพิ่ม
จะไปอ่ะจะไป
ทางนี้มีกระเทียมแล้วทางนู้นมีอะไร
กระเทย
เตย มึงเข้าเข้าเข้าเต็นท์บิดด้วยหรือเรื่อง
เออ เจ้าหญิงจับก่อน
อ่านไม่
เออ จับได้ของพ่อเหรอ
อ่ะพี่ต้อยเอามามอบให้น้องหญิงอ่ะ
โอ้ เห็นไหม
โอเคอ่ะ
คืออะไรอ่ะ
ช่างดำครับช่างดำ
เดี๋ยวรถอยู่เป็นค่าน้ำมันไง
เออ
พี่ตั๊ดนั่งอยู่ใกล้กันก็ยังได้เนาะ น้าแตงอะครับไปบอกไปบอกหลานผิด หลานอ่านถูกแล้ว
เออแตงกับเมาอ่ะ
แห้งแห้งแห้งเมาค้าง
โอ้ยเซตใหญ่
อะไรวะไททันวะ
ไททัน
ตั้งสอง
หมูเท่าไหร่
พี่ปุ๊ก
มันจะอ้อมอ้อมอ้อมครับอ้อมครับอ้อมครับ
อ้อมอ้อม อ้อมนั่งอยู่นู่นอ้อมนั่งอยู่นู่น
อ๋ออ๋ออ้อมหั่นหมู
น้องฟางอยู่ไหนเนี่ยน้องฟาง
ฟาง ต้องฟางไปลูก
มาจับเลย
อ่ะ พ่อเหรอเนี่ยแล้ว
พี่น้องได้กันเองเหรอ
แล้วพี่จับได้ของน้องดูสิ
โหหนาวจัดเลยควันออกทั้งคู่เลยนะ เอาแล้วโดนจนได้
พี่ปุ๊กแบ่งให้คนเพื่อนเพื่อนก็ได้นะ
เอองั้นเกะเดี๋ยวแกะแบ่งเลย ทุกอย่างครับ ฮะ โอ้โหพี่น้องพัดผ้ากันมามาเจอกัน
ป๊าป๊าเลย
พี่มง
ถ้าจับชื่อพี่ต้อยอ่ะพี่ต้องเป็นคนมอบแทน
โอ้ดีใจได้รางวัล
เอ้า
เอา
ขนมปัง
โอ้ยเมื่อยมือแล้ว
น้องๆแกไม่ได้แกล้งนะแกเป็นแกเป็นอย่างนี้จริงๆ
มันแกะยากนะมันห่อยากด้วย
พี่ต้อยเดินทางปลอดภัยครับพี่ อ้าว เอ้า ไม่ได้ให้นอนด้วยเหรอเนี่ย
หาหาข้าวของไปยังไงยักษ์อ่ะ
ไม่นอนเหรอ ตอนนี้เข้าไปใกล้กองไฟกันหมดแล้ว
อากาศเหมือนบ้านเกิดผมเลยเนี่ย
ตอนนี้เราอยู่บนภูทับเบิกใช่ไหมครับ เราอยู่ภูทับเบิกใช่ไหมพี่
รู้เรื่อง
สิบสิบเจ็ดองศาเหรอเขาบอก
แต่ใช่ด้วยเจอญาติแล้ว
แคลิฟอร์เนียน้อย
ย้ายมาเรียนเมืองไทยตอนปหนึ่ง
โอ้ยดูดิไอ้นี่
ไอ้นี่ไม่ยอมหา
อย่าเพิ่งมีอะไรกันแต่งตกแต่งกันก่อนเอออย่าให้เกงในหลุดออกจากเต็นท์นะ
อยู่ไม่ได้อยู่คนเดียวมาละ
มาแล้วเดี๋ยวผมหนีแก
โอ้ยฉันเจ็บหมดลูกโอ้
สาเหตุที่เรานอนอุทยานไม่ได้ก็เพราะแกคนเดียวเลย เออ
ขาวไปไหนวะ
อ่อนแออ่อนแอลูก
ช่วยกันทำมาหากิน ตอบบอลฟรีนะครับตอนนี้เป็นหมวดแล้ว
ตอนนี้จะจะเบิร์นฟรีแล้ว
ทักทายคุณแม่หญิงนอนกี่โมงครับเมื่อคืน
ไม่รู้อ่ะ
ตีหนึ่งมั้ง
เออเที่ยงคืนตีหนึ่ง
แล้วก็เดินผ่านหน้าขี้เมาหน่อยลูก
ขี้เมาอยู่ทางนู้น
จะอาบน้ำเหรอ
คุณพ่อคุณแม่กุ้งกุ้งบอย
ใจซะแล้วสิ
แม่ต้องไม่ครับ
เฮ้ยคน
หาต้นหอม
เอา คนเผาไง
เบคอนครับเบคอน
เช้าเราทานอเมริกันเบรกฟาสต์นะครับ
เขาต้องนุ่งผ้าเดียวเห็นดาก
พี่มงพี่มงหนูอยากกินเป็ด
มาโชว์ให้เราดูเฉยเลยอ่ะ
เออเริ่มมาโชว์ตัว มันมาบอกว่าว่าไงนุช นุชแดกเนี่ย อยากกินอยากกิน โอ้ เราไปดีกว่านุชจะกินเราก็บอก
เราพูดเล่นนุชพูดเล่น
เออเราไปดีกว่าเราจะมาโชว์ตัวนุชจะแดกเราแล้ว นุชนุชไม่น่ารักเลยก็บอก